ด พี่น้อง ผักติ้วแหม ผักติ้วคืองามแท้ เต็มต้นอยู่พุ้นน่ะ ยอดเฮ็ดอวยสวยอยู่พี่น้อง ยายบุ๋มว่าสิมาเก็บผักติ้วเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ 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 อู้ย มาโพดมาโพดแท้พี่น้อง ยอดอ่อนๆ เลยแหม ผักติ้วเด้อพี่น้อง ผักติ้วเต็มอยู่พี่น้องพุ้นน่ะ มื้อนี้ยายบุ๋มสิมาเก็บผักติ้ว ว่าสิเอาไปใส่ต้มใส่แกง เต็มต้นเลยพี่น้อง มีสองสีแล้วจ้ะ มีผักติ้วขาวกับผักติ้วแดง อันนี้เป็นผักติ้วขาวเด้อพี่น้อง ผักติ้วขาวนี่สิกินแซ่บ สิบ่ขมบ่ฝาดพี่น้อง นี่ติล่ะ แต่ถ้าผักติ้วแดงนี่สิออกฝาดๆ จักหน่อยพี่น้อง เพิ่นกำลังงามเลยพี่น้อง เต็มต้นเลย โอ้ย ยายบุ๋มสะออนแหม เก็บบ่หวาดบ่ไหวดอกพี่น้อง มาเก็บนำยายบุ๋มเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็แวะมาเอาเด้อผักติ้วนะ มาโพดมาโพดเด้อพี่น้อง โอ้ย แหม ออนซอนผักติ้วพี่น้อง ยายบุ๋มว่าสิมาเล็งไว้ว่าสิมาเก็บผักติ้วกับผักเม็กเด้อจ้ะ มื้ออื่นนี่ว่าตลาดนัด ตลาดนัดวันอาทิตย์เนาะ มื้อนี้วันเสาร์ก็ว่าสิหาเก็บของป่าผักบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ไปไว้เพื่อไปขายตลาดนัดพี่น้อง เพื่อได้ค่าขนม มันหลายๆ จักสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่เก็บไปก็ได้ อู้ จักออนซอน เวลาเพิ่นเป็นดอกเด้อพี่น้อง ดอกเพิ่นนี่สิเป็นสีขาวคือดอกซากุระอันนี้ล่ะ ยายบุ๋มเห็นดอกเพิ่นนี่ โอ้โห สะออนดอกคือหยังพี่น้อง แต่ยายบุ๋มกินก็บ่ค่อยเป็นปานใดดอก ยายบุ๋มกินใส่ต้มใส่แกง ใส่แกงเห็ดเผาะพี่น้อง แซ่บ ใส่แกงเห็ดเผาะ เพิ่นน่ะ ออนซอนสะออน ง่าแตกออกไปเรื่อย ต้นเพิ่นก็ส่ำนี่ล่ะจ้ะ นี่ เพิ่นน่ะ อู้ย ใบแหม ใบแหมพี่น้อง อ่อนเฮ็ดอวยสวยอยู่ โอ้ย ออนซอนหลาย ยายบุ๋มออนซอนแฮง เด็ดไปหม่องใดก็ว่าแม่น เด็ดไปหม่องใดก็ว่าแม่น โอ้ย พุ้นน่ะ หลายๆ เฮ็ดหยังกินได้แน่ล่ะพี่น้อง ผักติ้วนี่ บอกยายบุ๋มแหน่เป็นหยังคือหลายแท้ โอ้ย หลายๆ แล้วก็งามพร้อม ยายบุ๋มก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินได้เนาะ มันหลายๆ แหม ก็เพื่อพี่น้องมาเยี่ยมมายามก็พอได้เก็บฝากเพิ่นก็อยู่เด้พี่น้อง พุ้นน่ะ งามๆ เลย ยอดอ่อนๆ พุ้นน่ะ โอ้ โพดโพดโพดพี่น้อง โพดผักติ้ว เก็บบ่เบิด น่ะ ยอดอ่อนๆ เลยนี่ กองมาไกลๆ อุ้ย โพดโพเนาะพี่น้องเนาะ มาเก็บผักติ้วกับยายบุ๋มเด้อจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ หลายหลาย